สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษาอังกฤษจากพระคัมภีร์ไบเบิลกับครูแมนดี้ทาง Made for More Channel นะคะ รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านพระคัมภีร์ไบเบิล โดยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียน ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์จากหัวข้อ The Power of Words หรือพลังของคำพูดนะคะ คนส่วนใหญ่เมื่อพูดอะไรออกไป ก็ไม่สนใจกับสิ่งที่พูดไปแล้ว แต่คำพูดสำคัญมากนะคะ เพราะมันสามารถสร้างหรือทำลายก็ได้ เชื่อว่าทุกคนคงเคยมีประสบการณ์กับการถูกทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดจากใครบางคน ในขณะเดียวกัน เชื่อเถอะค่ะว่าเราเองก็เคยทำร้ายจิตใจคนอื่นด้วยคำพูดเหมือนกันโดยที่เราอาจไม่ตั้งใจหรือไม่รู้ตัวก็ได้ วันนี้เราจะไปดูสี่หัวข้อพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ว่าพูดถึงคำพูดไว้ว่ายังไงบ้าง Proverbs eighteen twenty-one Death and life are in the power of the tongue. สุภาษิต สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น จริงที่สุดเลยค่ะ ลิ้นอาจจะเป็นอวัยวะชิ้นเล็กๆในร่างกายเราแต่มันมีอำนาจในการเสริมสร้างหรือทำลายล้างที่สูงมากนะคะ คำพูดเพียงหนึ่งคำจากลิ้นของเราอาจทำให้ใครบางคนมีกำลังใจ มีความสุข หรือทำให้ใครสิ้นหวัง หรือเป็นทุกข์ก็ได้ค่ะ ศัพท์ง่ายๆแต่สำคัญจากข้อพระคัมภีร์นี้ก็มีคำว่า death นะคะ เป็นคำนามแปลว่าความตาย ส่วนคำในตระกูลเดียวกันก็มีคำว่า dead เป็น adjective นะคะ แปลว่าตายแล้ว ส่วนคำว่า die เป็นคำกริยา แปลว่าตาย และคำว่า tongue เป็นคำนาม แปลว่าลิ้นค่ะ Matthew twelve thirty-seven For by your words you'll be justified, and by your words you'll be condemned. มัทธิว สิบสอง สามสิบเจ็ด เพราะคำพูดของท่านจะทำให้ท่านพ้นผิด และคำพูดของท่านจะทำให้ท่านถูกกล่าวโทษได้ เหมือนคำตัดสินของผู้พิพากษานะคะ คำพูดมีพลังที่จะตัดสินให้ใครถูกหรือผิดก็ได้ค่ะ คำศัพท์ที่สวยนะคะ justify เป็นคำกริยา แปลว่า พิสูจน์ว่าถูกต้อง ทำให้ถูกต้อง เท่ากับคำว่า validate uphold defend และคำว่า condemn เป็นคำกริยาเหมือนกัน แปลว่า ประณาม ตำหนิ ตัดสินว่ามีความผิด เท่ากับคำว่า denounce criticize punish Ecclesiastes ten twelve Words from the mouth of the wise are gracious, but fools are consumed by their own lips. ปัญญาจารย์ สิบ สิบสอง คำพูดจากปากของคนฉลาดนั้นสง่างาม แต่คำพูดจากปากของคนโง่ย่อมเผาผลาญตนเอง ดังนั้นคำพูดจึงเป็นตัวตัดสินได้ว่าเราเป็นคนฉลาดหรือโง่เขลา อยากเป็นคนฉลาด เราก็ต้องใช้คำพูดที่สุภาพ สง่างามนะคะ คำศัพท์ที่สวยค่ะ gracious เป็น adjective แปลว่า สง่างาม สุภาพ เท่ากับคำว่า courteous polite kind อีกคำก็คือ consumed เป็น adjective เหมือนกัน แปลว่า ถูกผลาญ ถูกทำลาย เท่ากับคำว่า destroyed demolished Psalm one nineteen one oh five Your word is a lamp to my feet and a light to my path. สดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยห้า วาจาของพระเจ้าเป็นโคมไฟให้ทุกย่างก้าวของฉัน และเป็นแสงสว่างส่องทางให้ฉัน แน่นอนค่ะ คำพูดที่ดีที่สุดก็คือคำพูดหรือพระวจนะของพระเจ้า เราจะรู้จักคำพูดของพระเจ้าก็จากการอ่านพระคัมภีร์ ยิ่งอ่านเราก็จะยิ่งเข้าใจ และมีความใกล้ชิดกับพระเจ้าค่ะ คำศัพท์ที่สวยก็คือคำง่ายๆนะคะ คำว่า path เป็นคำนาม แปลว่า ทาง เส้นทาง Words are very important because they can build you up or tear you down. คำพูดสำคัญมาก เพราะมันสามารถสร้างหรือทำลายคุณได้ แง่คิดที่จะฝากกันในวันนี้ก็คือ เราต้องระวังการพูดและการใช้คำพูดของเราให้มากๆค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราพูดอะไรออกไปแล้ว เราจะเรียกคืนกลับมาไม่ได้แล้วค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ขออธิษฐานในพวกเราทุกคนก่อนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ และอีกคลิปหนึ่งที่มาจากคำสอนในพระคัมภีร์ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพร และนำทางทุกคนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความตระหนักอยู่เสมอ ขอให้พวกเราพูดจาด้วยถ้อยคำที่ดีต่อกัน ให้เกียรติกัน ทุกครั้งก่อนจะพูดอะไรที่ไม่แน่ใจ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ชี้นำและดลใจพวกเราให้ใช้แต่คำพูดที่ดีๆต่อกัน ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติและพระฉายให้กับพระเจ้าของเราในนามพระเยซู เอเมน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ถ้ามีความผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วถ้ามีคำถามหรือต้องการให้อธิษฐานอะไรให้ ก็เขียนในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ และถ้าอยากให้กำลังใจกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคน สวัสดีค่ะ